ยื่นฟ้องคดีปกครอง ใครว่ายุ่งยาก ตอนนี้คุณสามารถยื่นฟ้องคดีปกครอง ผ่านทางเว็บไซต์ของศาลปกครองได้ด้วยตัวคุณเองแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าเว็บไซต์ศาลปกครองที่ แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และเลือกที่ยื่นฟ้องคดีปกครองออนไลน์ ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนของการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ และกรอกข้อมูลส่วนตัว โดยถ้าใครมีแอปไทยดี และผ่านการยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ก็สามารถเข้าสู่ระบบด้วย Digital ไอ ดี ได้เลย โดยสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าใช้งาน และระบบจะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อทำการลงทะเบียน และในขั้นตอนถัดมาคือส่วนของการกรอกข้อมูลคดี และแนบเอกสารคำฟ้อง เพื่อดำเนินการทางคดี โดยหากมีเอกสารคำฟ้องหรือหลักฐานประกอบ ก็สามารถอัปโหลดได้เลย สะดวกมากๆครับ หรือหากใครที่ยังไม่ได้ทำเอกสารคำฟ้อง ในเว็บไซต์ก็มีตัวอย่างการเขียนคำฟ้องของคดีต่างๆ ให้เป็นแนวทางในการเขียนคำฟ้องอีกด้วยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองได้แล้วครับ อย่าปล่อยให้สิทธิ์ของคุณเสียไป อย่าลืมแชร์ต่อเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับ